เปิดกล่องมาก็คือตายแล้วค่ะทุกคน น่ารักจัง จำได้สิเพราะจัตวามีคนเดียวในโลกไง สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Mari React นะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะก็ ทฤษฎีสีชมพูของเรานั้นมันไม่ได้ฉายนะคะ EP นี้นะคะก็คืออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เขาหยุดเว้นระยะห่างของ มันไม่ใช่เว้นระยะห่างสิพูดเหมือนโควิดเลยเป็นเหมือนเขาไม่ได้ฉายเพราะว่ามันเป็นวันปีใหม่พอดีเนอะทุกคนเนาะก็เขาจะเว้นอาทิตย์ฉายวันนี้เราเลยมาแนะนำซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะทุกคนซึ่งอันนี้ก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่าเห็นเขาออกเป็น Official Pilot มาก็เลยอยากมา React ให้กับทุกท่านได้ดูไปพร้อมๆกันนั่นก็คือซีรีส์ยูริที่มีชื่อว่า reverse4you The Series นะคะหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็ดาวบริวารนะคะทุกคนก็ซีรีส์หรือเรียกง่ายๆก็คือดาวบริวารนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ เป็นซีรีส์ยูริอีกเรื่องหนึ่งที่ อาจจะเฟ้นหานักแสดงมานานแล้วแหละเนาะซุ่มซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงแล้วแต่ว่าเขาจะมาฉายเร็วๆนี้แล้วก็ออกเป็น Official Pilot นะคะทุกคนก็มาดูกันว่า ในหัวมีแต่ทฤษฎีสีชมพูเราอะเอาใหม่นะทุกคนก็คือเรื่องมีชื่อว่า reverse4you the series ทฤษฎี เป็นอะไรกับทฤษฎีสีชมพู โอเคค่ะแล้วก็ไปดูกันเถอะค่ะว่านักแสดงนำในเรื่องนี้มีใครกันบ้างนะคะเดี๋ยวเนยขออ่านให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะคะทุกคนนักแสดงนำนะคะก็มีจัตวานะคะจัตวาเนี่ยก็คือน้องมีชื่อว่าเมธการนะคะโอ้โหนามสกุลยาวมากเดี๋ยวเนยขึ้นให้แล้วกันค่ะทุกคนกลัวอ่านไม่ถูกนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็นักแสดงนำอีกเรื่องนึงนะคะก็คือสุดเท่สุดหล่อของเรานั่นก็คือคุณโฟนะคะโฟนั่นก็คือคริสตินนะคะกุลลสตีนะคะมิชารัสกี้ อ่านถูกไหมคะอ่านไม่ถูกต้องขออภัยไว้ในที่นี้นะคะก็แล้วก็วีวีนะคะวีวีเป็นเซย่าวรินทร์พาหุยุทธนะคะทุกคนนะคะก็ ที่เขียนไว้ก็จะประมาณ3คนนี้นะคะที่ เป็นนักแสดงนำเรื่องของหลักๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนตื่นเต้นมากเราไปดูกันดีกว่าว่าOfficial Pilot นะคะทุกคนจะออกมาเป็นแนวไหนลักษณะไหนไปดูกันเลย
Happy birthday
สวยจังเลย
พี่
เอา เปิดกล่องมาก็คือตายแล้วค่ะทุกคน วีวีที่เราอ่านนักแสดงนำไปตะกี้นี้ตายแล้วค่ะ
พี่จะเสียแกได้ยังไง พี่มีเรื่องสองคนนะเว้ย
อันนี้คือวีวี ที่รู้ๆมา
ถึงแม้ว่าฉันจะมีพลังย้อนเวลา แต่ก็ไม่สามารถฝืนดวงชะตาได้
อันนี้คือจัตวานะคะทุกคนจัตวาคือนางเอกนะคะทุกคน จัตวาเนี่ย
พี่วา
มีพลังวิเศษคือย้อนเวลาได้
พี่จะเจอเนื้อคู่ตอนหิมะตก
คนนี้คือใครคนนี้คือวีวีไหม
หิมะตกที่กรุงเทพเนี่ยนะนี่แกเห็นนิมิตหรือเห็นภาพหลอนเนี่ย
โอ้สวยจังภาพสวยอะ
แล้วพี่ไม่อยากรู้เหรอ ว่าเนื้อคู่พี่อะ คือใคร
เมื่อดาวสองดวงโคจรมาเจอกัน เอ้า อุ้ยแกน่ารักนะ อุ้ยน่ารักจัง
มองอะไรวะ
เอา นี่น่าจะเป็นโฟนะคะทุกคนพี่โฟของเราสุดหล่อ
แน่ใจเหรอว่าเป็นคนเนี้ย
วีไม่เคยมองพลาดค่ะ
วีวีมีพลังวิเศษสามารถเห็นนิมิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อ๋อ อือฮึประมาณนั้น
ส่วนความสามารถของฉัน คือควบคุมกาลเวลา
ก็ตาม สุดจัดว่า เป็นนิยายยูริที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็น ไซไฟอ่ะทุกคน ไม่อาจต้านทานแรงดึงดูดระหว่างกันได้อุ้ยพี่โฟไม่หล่อวะหล่อจัดอะ วีวีก็น่ารักเอ้ยไม่ใช่วีวีโฟก็คือน่ารักจัด แป๊บนึงนะคะ ถ่ายคลิปอยู่ค่ะแป๊บนึงค่ะ
เข้าชมเมื่อกี้
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะแป๊บนึง
ชอบเธอ
อยู่กับแม่โอ้ my god ฉันทำถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงนะคะ
จังสวยจังเสียดายอะได้แค่มองแต่เป็นเจ้าของไม่ได้
ขออนุญาตปิดประตูแป๊บนึงนะคะ <laughs> แกภาพสวยมาก มันถ่ายท้องฟ้าจำลองยังไงอย่างนั้นเลยสวยเลย
อีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
ว่าบอกว่าไม่มีวันได้ครอบครอง
อย่าอ่านออกเสียงนะ
ที่ยังตามหาคืนมา
อย่าอ่านออกเสียง
แก
โอ้
โอ้น่ารักจังอ่ะ แกนางเอกน่ารักมาก แต่ไม่มีวันได้บรรจบกันค่ะทุกคน
แต่มีสิ่งหนึ่งที่วีวีไม่เคยบอก
ว่า
ทุกครั้งที่ฉันกับพี่โฟได้รักกัน วีวีจะต้องจากฉันไป
แกว่ามันจะจบแบบ happy ending ปะเราไม่เคยดูไม่ได้อ่านนิยายมานะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะรักกันได้ยังไง ถ้าย้อนเวลาเพื่อกลับไปแก้ไขทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
ทุกคนจะเลือกอะไร โอ้ยนั่งไม่ติด
พี่โฟจะยังจำว้าได้ไหม
แปลว่าทุกอย่างมันจะเป็นภาพย้อนใช่ไหมทุกคน
จำได้สิ เพราะจัตวามีคนเดียวบนโลกไง
โธ่แม่คุณ จำได้สิเพราะจัตวามีคนเดียวในโลกไง จำได้นะคะทุกคนก็จำเนยให้ได้ก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะไปจำจัตวานะคะทุกคนโอเคอันนั้นก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Pilot Official นะคะก็ค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือในประเทศไทยเราเนี่ย ซีรีส์ยูริเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีแล้วก็ มันหาดูยากอะทุกคน มันหาดูยากจริงๆดังนั้นแล้วมันเป็นเรื่องแรกๆเลยมั้งที่ทำแนวไซไฟอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจและน่าติดตามและนางเอกน่ารักมากพระเอกก็น่ารักใช่นางเอกสองคนและกันน่ารักมากนะคะทุกคนเล่นมากๆค่ะแล้วก็ดีใจที่กระแสสังคมเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะยอมรับแล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกซีรีส์แนวยูริหญิงหญิงอะไรเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของนิยายแนวนี้ของซีรีส์แนวนี้ของหนังแนวนี้นะคะก็ถ้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้เนยทำอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวเนยจะทำให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ